ผมจะประกาศหมายเลขที่จะได้กลับขึ้นบนเวทีแห่งนี้ และนั่นหมายความว่าคุณจะได้รับโอกาสเป็นหนึ่งในผู้ที่ก้าวมาสู่บ้าน True Academy Fantasia เอาเชียร์กันเลยนะครับใครชอบใครเชียร์ใครว่ากันมาเลย
เชียร์ใครกันเหรอโทษทีนะ
อุ้ยเพิ่งเห็นมา
พี่มีหัวหน่อยพี่มีหัว
เอาเชียร์กันเข้าไปทั้งหมดอยู่ที่ผมคนเดียวนะครับ
เชียร์เข้าไปทั้งหมดที่
ถ้าพร้อมแล้ว
เชียร์เข้าไป
ผมจะประกาศหมายเลขแรก ที่จะได้กลับขึ้นเวทีแห่งนี้ ได้แก่
เจมส์
เจมส์ก่อน
A
เนื้อพี่เจมส์
0 2
ดูหน้าเจมส์ดูหน้าเจมส์
9
ทุกคนหันไปมองข้างหลังทุกคนหันไปมองข้างหลังเจมส์เดินออกมาเจมส์อยู่ข้างหน้าเดินไปแล้วจ้า
ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าเขาอยากสร้างความภาค
ทุกคนไปมองข้างหลัง
มียักษ์มียักษ์
วันนี้
อามามองแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอามามองอยู่
029น้องเจมส์ครับ
อามายิ้มเลยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอามายิ้มเลยตอนที่ประกาศว่าเขาออก อามายิ้มแก้มปริเลย
เหลือ17เหลือ19เหลือ21ครับ19ครับ
มามีเห็นเปล่ามามีดีใจ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมามาเดินมายิ้มเลย
มีอะไรมาลุ้นกัน
ก็อย่างนี้แหละมารักลูก
10ครับ ยินดี
ทำไมแกต้องมาได้มีติดกับฉันด้วยวะ
ก็คนมันดวงสมพงษ์กันน่ะ
อีกคนนึงนะครับ B A
พี่มีผัวต่อมีผัวต่อ
เยอะเจม
ต้องมีผัวต่อ มีผัวต่อ
0 0 2ครับ
ใครอ่ะ
พัชชา
พี่ทีพี่ที เอาหากล้องหา
สำหรับคนนี้เนี่ย ออดิชั่นมาแล้ว3
เฮ้ยอีกิน
ในที่สุดปีนี้ก็ประสบความสำเร็จนะครับสวัสดีครับน้องคชา
ร้องไห้
3 ปีแล้วนะ
โอ้ยน่าสงสารอ่ะ
เปล่าว่าถ้าปีนี้ไม่ได้ปีหน้าจะ
พี่ขอโทษนะนั่งทับแว่นตากี่บาท
มีปะ
กินมือ
อย่าทะเลาะกันต่อคชา แต่ในปีนี้ประสบความสำเร็จนะครับน้องคชาเลือกหมายเลขอะไรครับก็ยังเหลือ
ก็มีขา
กับ21ครับ21ครับ
เย้ เอา แค่นี้มาแก้แค้น
เฮ้ยได้ยินข้างยูกิด้วยอ่ะ
แค่นี้มาแก้แค้นหรอพี่
3ครับ B3 ยินดีด้วยครับ
เขาแต่งญี่ปุ่นกันขนาดนี้
และเหลืออีกหนึ่งเดียวคนนี้
ตอนนี้แบบปวดเท้ามากอะแม่มาถนนรุ่น แม่
นะ
หน้าแม่แบบ
แก้ครั้งหนึ่ง
เฮ้ยนี่แฟนคลับ
เอ
อะไรหรอเก่ง
หล่อหล่อ
เฮ้ยหล่อมากอะ
หล่อ
32
ทำไมประกาศเร็วจังอ่ะ
ทุกคนก็หากัน
032ทีมครับ วันนี้มีความตั้งใจสูงมาก
มาดิป้า
เกือบทั่วประเทศ
มากับเจ๊กอะ
พาห้องไว้
ใครที่เจอเพื่อนๆไปตาม
พิเศษที่ทำไม
นี่คือคอนเซ็ปต์
ด้วยครับ
ปวดขามากเลย